ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศาสนา อี พี ที่หนึ่ง เผื่อว่าใครยังไม่เคยติดตามกันมาก่อนเลยใน TikTok เนาะ กูจะเล่าให้ฟังก่อนว่า จริงๆแล้วเนี่ย รายการศาสนามันเป็นรายการที่เคยทำเป็นซีรีส์ใน TikTok มาก่อน ก็คือกูจะเอาเรื่องเล่านิทานปรัมปรา ตำนานเทพกรีก หรือว่าเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง ทีนี้ตอนที่ทำใน TikTok เนี่ยมันได้รับเสียงตอบรับดีมากนะคะ แล้วก็คนน่ะเรียกร้องอยากจะให้กูเอามาเล่าเป็นคลิปยาวเว้ย เพราะเขาบอกว่าแบบเออมันน่าฟังอยากจะฟังเล่ายาวๆบ้างอะไรประมาณเนี้ยไปฟังก่อนนงก่อนนอนอะไรของเขาอะ ทีนี้กูก็มีความคิดที่จะทำมาตลอดเนาะ แต่ปัญหาสำคัญของการทำเรื่องเล่าที่เป็นสคริปต์แบบยาวขนาดนี้เนี่ย ก็คือมันจะยากมากเนาะ กูค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่กดเข้ามาฟังคลิปยาวสักคลิปหนึ่งที่มันเป็นการเล่าอะไรก็ตามที่แบบเหมือนมึงรู้อยู่แล้วอะเรื่องวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยมึงก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อพระเยซูเกิด แต่เวลายูกดเข้ามาฟังอะกูเชื่อว่าตัวคุณเองอะก็คงมีความคาดหวังอะไรบางอย่างเหมือนกันว่ามุมมองที่กูจะเอามาเล่าหรือว่าเรื่องที่กูจะเอามาแชร์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างไปจากเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้ว เข้าใจปะ คือถ้าเกิดว่าแบบกูเล่าเรื่องอะไรที่มันพื้นๆนะก็คงไม่ได้มีใครอยากฟังหรือว่าคอนเทนต์นี้มันก็คงไม่ได้มีความหมายหรือไม่ได้มีแบบคุณค่าอะไรเนาะดังนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับกูในการที่ต้องทำการบ้านหาข้อมูลและจะต้องนำเสนอยังไงให้มันไม่เหมือนกับที่คนอื่นนำเสนอด้วยนั่นคือความยากแต่ในเมื่อกูอยากทำก็จะต้องทำให้ได้นะคะทีนี้กูมานั่งคิดว่าเอ๊ยยังไงดีวะจะเล่า อี พี ที่หนึ่งเนี่ยจะเล่าเรื่องอะไรนะคะก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่ามันใกล้คริสต์มาสแล้วนี่หว่าและ อี พี เนี้ยกูจะลงวันคริสต์มาสพอดีเป๊ะเลยคือมึงจะต้องแบบได้ดูเรื่องนี้ในวันคริสต์มาสเนาะเพราะธีมที่เราจะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยมันคือการพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลคริสต์มาสเป็นเทศกาลที่เรามักจะนึกถึงความแบบอบอุ่นเฉลิมฉลองได้อยู่กับคนในครอบครัวได้อยู่กับแฟนนึกออกไหมมันเป็นเทศกาลที่ดูจะแบบโรแมนติกมากๆนะคะแบบจุ๊บกันใต้ต้น mistletoe อะไรอย่างนั้นอ่ะกูไม่มีแฟนนะคะกูไม่รู้จะไปจุ๊บกับใครเนาะแต่ว่ามันก็คงมีคนทำเนาะแล้วก็คงมองบางคนก็คงมองว่าแบบวันนี้มันเป็นวันที่ดีในการที่เราจะใช้เวลากับคนที่เรารักแต่จริงๆแล้วเทศกาลคริสต์มาสจริงๆเนี่ยมันเคยตามมาด้วยโศกนาฏกรรมร้ายแรงนะคะที่เกิดขึ้นกับเด็ก ทารกมันเป็นเรื่องที่กูคิดว่าน้อยคนที่จะรู้เว้ยมันเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นหลังจากเทศกาลคริสต์มาสและหัวข้อวันนี้ที่เราจะคุยกันคือเรื่องของทารกผู้วิมลคริสตศาสนิกชนกลุ่มแรกที่ถูกเบียดเบียน กูปวดหลังมาก ทีนี้ก่อนจะเล่าให้ฟังเนี่ย อยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าวันคริสต์มาสจริงๆเนี่ยมันหมายถึงอะไร จริงๆแล้ววันคริสต์มาสเนี่ยคนทั่วไปก็จะมองว่ามันเป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลองความอบอุ่นการใช้เวลากับคนที่เรารักใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับคริสตศาสนิกชนหรือว่ากลุ่มคนที่มีความศรัทธาในศาสนาคริสต์เนี่ยเขาจะมองว่าวันคริสต์มาสเนี่ยเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการเกิดของพระเยซูนะคะ ก็คือเหมือนเป็น feel แบบ Happy Birthday นะ เป็นวันเกิดของพระเยซูอะไรประมาณนั้นนะ เราเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเกิดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ทีนี้ก่อนจะไปพูดถึงว่ามันมีโศกนาฏกรรมอะไรเกิดขึ้นเนาะ กูจำเป็นจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ในตอนที่พระเยซูเกิดเนี่ยที่มันถูกบันทึกเอาไว้ในไบเบิลเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่ายังไง อันดับแรกก่อนเลยนะ พระเยซูเนี่ยเกิดมาในครอบครัวนะคะที่ประกอบด้วยคุณพ่อก็คือนักบุญยอแซฟ คุณแม่ก็คือพระแม่มารี บางทีก็จะเรียกว่ามารี บางทีก็จะเรียกว่าแม่พระเนาะแล้วแต่นะ บางทีกูก็จะติดปากเรียกว่าเป็นแม่พระ คือเรื่องราวเนี่ยมันดราม่ามาตั้งแต่ก่อนที่พระเยซูจะเกิดละ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่แม่พระแล้วก็นักบุญยอแซฟเนี่ยมีการมั่นหมายกัน ทีนี้ในระหว่างกำลังแบบจัดเตรียมคือจะแต่งงานกันมันมั่นแล้วก็จะเป็นแต่งงานใช่ไหม step ต่อไปเนาะก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยบังเอิญว่าแม่พระเนี่ยท้องขึ้นมานะคะ แน่นอนว่าในฐานะที่นักบุญยอแซฟเป็นคู่หมั้นเนาะเขารู้ดีที่สุดว่าแบบนี่ไม่ใช่ลูกของเขาอะคือเรายังไม่ได้แต่งงานกัน เรายังไม่ได้แบบร่วมหออะไรกันเลยนึกออกไหมทำไมแม่พระถึงท้องขึ้นมา นักบุญยอแซฟเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารักเนาะแล้วก็เป็นคนดี ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราถอนหมั้นอย่างเงียบๆละกัน เราจะไม่ทำให้เรื่องนี้เอิกกระเริก เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดอะไรที่มันแบบกระโตกกระตากไปเนี่ยแน่นอนว่าแม่พระจะตกที่นั่งลำบาก ในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องของการผิดประเวณีหรือว่าการท้องก่อนแต่งหรือว่าอะไรที่มันเป็นการแบบ เอ่อมีเพศสัมพันธ์ระหว่างคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นักบุญยอแซฟก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวเราจะถอนหมั้นกับแม่พระเนี่ยแบบเงียบๆนะคะ แต่ในตอนที่กำลังคิดจะถอนหมั้นนั่นเองเนาะนักบุญยอแซฟก็นอนนะคิดไม่ตกเลยเครียดมากนะคะก็เลยหลับไปเนาะทีนี้ในตอนที่หลับไปเนี่ยทูตสวรรค์นะก็มาเข้าฝันนักบุญยอแซฟแล้วก็บอกว่าอย่าถอนหมั้นกับมารีเลยนะคะให้รับเด็กในท้องของคนคนนี้นะให้รับเด็กในท้องของมารีเนี่ยเป็นลูกและเมื่อเด็กคนนี้เกิดมาเนี่ยให้ตั้งชื่อเขาว่าเยซูตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายนิดหนึ่งเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเนาะในศาสนาคริสต์เนี่ยมันจะมีความเชื่อเรื่องหนึ่งก็คือการที่พระแม่มารีเนี่ยตั้งครรภ์โดยพรหมจรรย์ก็คือไม่ได้มีสัมพันธ์กับใครเนาะการตั้งครรภ์นั้นมันเป็น feel ประมาณว่าเหมือนแบบมีพระเจ้าแบบจุติลงมาเข้าใจไหมคือไม่ได้ผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับใครก็คือจะถือเรื่องของการเป็นพรหมจรรย์เนาะตรงนี้เป็นความเชื่อนะคะดังนั้นในศาสนาคริสต์เนี่ยเราก็เลยจะเห็น concept ของเรื่องเนี่ยค่อนข้างบ่อยก็คือนักบุญยอแซฟก็จะเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมเนาะส่วนแม่พระเราก็จะเชื่อกันว่าเขาตั้งครรภ์โดยโดยถือพรหมจรรย์ประมาณนั้นทีนี้นักบุญยอแซฟเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นงั้นเดี๋ยวเราจะรับมารีเป็นภรรยาซึ่งเขาก็แต่งงานกันจริงๆนะคะแต่งงานแล้วก็ดูแลแม่พระมาโดยตลอดจนกระทั่งแม่พระเนี่ยใกล้ถึงกำหนดคลอด บังเอิญบังเอิญประจวบเหมาะ ณ ตอนนั้นเนี่ยมันมีพระราชกฤษฎีกาฉบับหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาเหมือนถูกสั่งออกมา ก็คือจะให้มีการสำรวจสำมะโนครัวประชากร เป็น feel ประมาณว่าเกิดที่ไหนต้องกลับไปลงชื่อที่นั่นอะสมมุติฉันอยู่อุบลอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเราเกิดที่กรุงเทพเราก็ต้องเดินทางไปที่กรุงเทพนึกออกไหมเพื่อที่จะไปลงชื่อ คราวนี้งามไส้เลยเพราะอะไร นักบุญยอแซฟณตอนนั้นเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่แคว้นกาลิลี แต่บ้านเกิดอยู่แคว้นยูเดีย คราวนี้แหละตาเหลือกเลยล่ะ จะต้องเดินทางกลับบ้าน แม่พระใกล้คลอดแล้วด้วยซ้ำนะ แต่ก็ต้องเดินทางนะ เพื่อที่จะตามนักบุญยอแซฟเนี่ยไป สำรวจสำมะโนครัวประชากรอะไรก็ว่าไป ทีนี้ในตอนที่เท้าเหยียบแคว้นยูเดียแล้วเนี่ยถึงเมืองเบธเลเฮมแล้วเนี่ยแม่พระปวดท้องคลอดแล้วมองไปรอบตัวสำรวจสำมะโนครัวประชากรแปลว่าคนแม่งจะกลับบ้านเกิดกันเยอะมากแล้วที่มันก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมดไม่รู้จะไปคลอดที่ไหนถ้าเกิดว่าเราไปดูแบบตามละครแสดงละครคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแม่พระเนี่ยคลอดพระเยซูในถ้ำเลี้ยงสัตว์นะคะไม่เชื่อไปลอง search ก็ได้นะคะถ้ำเลี้ยงสัตว์แล้วก็จะเห็นแบบเป็น feel ม้ามีวัวมีแกะแล้วก็มีพระเยซูนอนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาก็จะตกแต่งเป็น feel ถ้ำเลี้ยงสัตว์นะคะแต่ข้อความในพระคัมภีร์ไบเบิลจริงๆเนี่ยเขาเขียนว่าแม่พระคลอดพระเยซูและวางไว้ในรางหญ้าเนื่องจากไม่มีที่พักในห้องพักแรมเลยซึ่งตรงเนี้ยกูก็ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมมาเว้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าห้องพักแรมเนี่ยบางคนมักจะตีความว่ามันคือโรงแรมเนาะเวลาเราไปดูละครแบบละครแสดงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดประมาณว่าเหมือนนักบุญยอแซฟแบบไปขอพักในโรงแรมแต่ว่าโรงแรมมันเต็มเพราะคนมันเยอะใช่ไหมก็เลยต้องไปคลอดในถ้ำเลี้ยงสัตว์แต่จริงๆแล้วไอ้คำว่าห้องพักแรมอะตามความหมายที่มันแปลมาจริงๆอะห้องพักแรมอะมันหมายถึงสถานที่ที่เอาไว้กินข้าวพักผ่อนหย่อนใจก็คือเหมือนแบบตีความกว้างๆอะมันคงเหมือนเป็นห้องโถงในบ้านอะอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยสันนิษฐานว่า situation ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็น feel ประมาณว่าแม่พระเนี่ยไปอยู่ที่บ้านนักบุญยอแซฟเนาะแต่เนื่องจากว่านึกภาพครอบครัวนักบุญยอแซฟอะเขาก็ต้องเดินทางมาแบบมาที่เมืองเบธเลเฮมเหมือนกันนึกออกไหมแล้วก็มาพักในบ้านเดียวกันมันก็เลยทำให้พื้นที่ในห้องพักแรมในบ้านอะมันไม่พอเว้ยแม่พระนะคะก็เลยต้องเอาพระเยซูเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกบ้านแล้วก็วางเอาไว้ในรางหญ้าซึ่งรางหญ้าตรงเนี้ยเขาก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะอยู่แบบหน้าบ้านหรือว่ารอบบ้านอะไรประมาณนั้นและไอ้เรื่องของถ้ำเลี้ยงสัตว์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะมันเป็นเหมือนตำนานที่มันเกิดขึ้นมาในภายหลังถ้าเราไปดูในไบเบิลอ่ะก็คือจะไม่ได้มีพูดถึงเรื่องของถ้ำเลี้ยงสัตว์เลยตำนานเรื่องถ้ำเลี้ยงสัตว์เรื่องการมีม้ามีลาอะไรพวกนี้คือมันถูกเสริมขึ้นมาในภายหลังเนาะประมาณช่วงคริสตศตวรรษที่สองนะคะทีนี้เรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะตอนที่พระเยซูเกิดแล้วก็แม่พระเอาพระเยซูไปวางไว้ที่แบบ รางหญ้าใช่ไหมบังเอิญบังเอิญตรงแถวๆนั้นเนี่ยมันมีกลุ่มของคนเลี้ยงแกะอยู่ สมัยนั้นนะคะ คนเลี้ยงแกะเนี่ยเราถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้มีเกียรติอะไม่ได้เป็นอาชีพที่ได้รับการเคารพยกย่องอะไร ก็คือเป็นเหมือนกับคนใช้แรงงานอะไรประมาณนั้น แล้วก็คอยเลี้ยงดูแกะให้กับเจ้านาย ในไบเบิลเนี่ยก็จะเขียนเอาไว้ว่าทูตสวรรค์นะคะเอาข่าวการเกิดของพระเยซูเนี่ยไปแจ้งให้กับคนเลี้ยงแกะ เพื่อให้คนเลี้ยงแกะเนี่ยไปสักการะไปไหว้นะคะแล้วก็ไปไปเจอพระกุมารอะไรประมาณนั้นใช่ไหมจริงๆคอนเซปต์เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่เจอได้บ่อยในไบเบิลเว้ยเราจะเห็นว่าพระเจ้าหรือว่าพระเยซูเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับคนที่ไม่ได้มีเกียรติหรือไม่ได้รับการเคารพในสังคมสักเท่าไหร่เนาะพระเยซูมักจะไปคุยกับคนเก็บภาษีอ่ะที่ถูกมองว่าแบบเป็นคนบาปหรืออุปมาอุปไมยที่เล่าในพระคัมภีร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดถึงคนจนที่ดีนะคะแล้วก็คนรวยที่แบบไม่มีน้ำใจอะไรเงี้ยนะมันจะมีคอนเซปต์เนี้ยโผล่มาค่อนข้างบ่อยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะก็คือการเอาเรื่องราวข่าวดีตรงเนี้ยไปแจ้งกับคนที่ไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตไม่ได้เป็นคนที่สลักสำคัญแต่อย่างใดนะคะทีนี้ตอนที่คนเลี้ยงแกะไปเยี่ยมพระเยซูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรก็คือไปอยู่แล้วก็ไปดูพระเยซูอุ้ยน่ารักนะคะน่ารักอ่ะเล่นด้วยนิดหน่อยไม่รู้เล่นด้วยจริงไหมอันนี้กูเสริมเองแต่กูคิดว่าเขาก็คงแบบไปไหว้อะไรเงี้ยไปดูนะคะแล้วก็ไปอยู่เป็นเพื่อนกับแม่พระเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มดราม่าขึ้นก็คือบังเอิญว่ามันไม่ได้มีแค่คนเลี้ยงแกะที่มาเยี่ยมค่ะณตอนนั้นเนี่ยมันมีกลุ่มคนเนาะที่เป็นโหราจารย์นะเป็นเหมือนนักปราชญ์โหราจารย์แบบดูดาวอะไรพวกเนี้ยเขาเดินทางมาจากทิศตะวันออกซึ่งสาเหตุที่เขาเดินทางมาจากทิศตะวันออกเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาดูแล้วเขาเห็นดวงดาวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเว้ยซึ่งเหมือนมันเป็นความเชื่อของเขาอะว่าแบบการปรากฏขึ้นของดวงดาวอันเนี้ยนะคะมันมันเป็นดวงดาวของกษัตริย์ของชาวยิวทีนี้โหราจารย์สามคนนะคะก็เลยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้กษัตริย์ชาวยิวเกิดแล้วนี่หว่าดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปสักการะพระองค์หน่อยเออเหมือนเป็นแบบดาวประจำพระองค์ขึ้นอะไรเงี้ยเราเห็นพอดีเราก็แบบอยากจะไปไปเจอนึกออกใช่ไหมโหราจารย์ก็เดินทางไปทีนี้ตอนที่เดินทางมาเนี่ยเขาเดินทางมาจากต่างบ้านต่างเมืองตัวโหราจารย์เองเนี่ยไม่ได้เป็นคนอิสราเอลไม่ได้เป็นคนยิวแน่นอนว่าเมื่อดาวกษัตริย์มันเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยเขาก็ต้องไปถามกษัตริย์ก็ในเมื่อมันเป็นดาวกษัตริย์อะดังนั้นเราก็ต้องไปหากษัตริย์ก่อนสิเผื่อเขามีลงมีลูกมีอะไรเราจะได้แบบไปไหว้เขาอะไรเงี้ยณตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์ที่ปกครองกรุงเยรูซาเล็มนะคะครองเมืองเยรูซาเล็มอยู่เนี่ยมีชื่อว่าเฮโรดเข้าไปหากษัตริย์เฮโรดแล้วก็ถามว่ากษัตริย์ของชาวยิวที่เพิ่งประสูติเนี่ยอยู่ที่ใดพวกเรานะคะเห็นดาวประจำพระองค์เนี่ยขึ้นบนฟากฟ้าก็เลยพร้อมใจกันมาถวายพระพรให้กับพระองค์กษัตริย์เฮโรดอยู่อย่างนี้กษัตริย์ชาวยิวที่เพิ่งประสูติ กูก็เป็นกษัตริย์อยู่ตอนนี้ แต่มีดาวกษัตริย์ มันมีใครไม่รู้เกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วมีดาวอ่ะ มีดาวประจำพระองค์เกิดขึ้นน่ะ ในฐานะที่เฮโรดเป็นกษัตริย์เนี่ย โอ้ยมึงเอ้ย เครียดหัวระเบิดเลยอะ เพราะตัวเองครองราชย์อยู่ มึงเข้าใจใช่ไหม ตัวกูครองราชย์อยู่ แน่นอนว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่บัลลังก์ของเฮโรดเนี่ยจะสั่นคลอน กษัตริย์เฮโรดก็เลยเก็บทรงนะคะ แล้วก็ถาม เออ แล้ว แล้วยังไงล่ะ ไอ้ดาวที่ท่านบอกอะ มันอยู่ที่เมืองไหน เออ อะไรประมาณนั้นโหราจารย์เขาก็ไม่รู้เนาะ เขาก็บอกว่าแบบจากทิศทางของดาวเนี่ย มัน มันอยู่ตรงเมืองเบธเลเฮมนะ อะไรประมาณนั้นใช่ไหม กษัตริย์เฮโรดก็เลยบอกว่า งั้นเอางี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านนะไปเจอกับกษัตริย์ของชาวยิวมาแล้วเนี่ย รบกวนนะ รบกวนพี่กลับมาบอกผมหน่อย อ่า กษัตริย์เฮโรดก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาบอกหน่อยนะ ฉันนะกระผมเนี่ยจะได้ไปไหว้ท่านด้วย ไปสักการะท่านด้วยอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเจตนาจริงๆอ่ะ คือไม่ได้อยากจะไปไหว้ ก็คือกูจะไปจัดการมึง นึกออกใช่ไหม ใครไม่รู้แหละ ที่อยู่ที่เมืองเบธเลเฮมเนี่ย ที่มึงเกิดมาพร้อมดาวกษัตริย์เนี่ย มึงโดนกูแน่นอนนะ อันนั้นคือสิ่งที่เฮโรดคิด โหราจารย์ก็บอกโอเคได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปดูให้นู่นนี่นั่น แล้วเขาก็เดินทางออกไปจากกรุงเยรูซาเล็มเนาะไปที่เมืองเบธเลเฮม ทีนี้โหราจารย์ก็เดินทางไปตามดาวอีกครั้งหนึ่ง โหราจารย์สามท่านเนี่ยเข้าไปในบ้านเนาะแล้วก็เจอกับพระกุมาร โหราจารย์เนี่ยก็เลยถวายของสามอย่างนะคะ ก็คือทองคำกำยานแล้วก็มดยอบให้กับพระกุมารหรือว่าพระเยซูที่เพิ่งเกิดนั่นเอง ด้วยความหมายของของทั้งสามอย่างเนี่ยมันมันมีอยู่เนาะ ทองคำเนี่ยหมายถึงการเป็นกษัตริย์นะคะ กำยานเนี่ยหมายถึงพระเจ้าแล้วก็หมดยอบ มดยอบอันเนี้ยความหมายมันคือเป็นแบบเหมือนยางไม้หอมอ่ะ มันคือการสื่อว่าในอนาคตอ่ะพระเยซูจะต้องถูกทรมานอย่างหนัก ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะหลีดไปสู่เรื่องราวหลังจากนั้นที่พระเยซูต้องถูกทรมานแล้วก็สิ้นพระชนม์นะคะบนไม้กางเขน ใครอยากฟังเมนไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคราวหน้าถ้ามีโอกาส จริงๆเรื่องของการที่โหราจารย์มาสักการะพระเยซูเนี่ยมันมีนัยยะของการพูดถึงคนต่างศาสนาอยู่ด้วย เพราะว่าโหราจารย์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ชาวยิวนึกออกปะ แต่เขามีโอกาสได้เข้ามาสักการะพระเยซูเจ้าเนาะ อันนี้เป็นนัยหนึ่งที่ในพระคัมภีร์เนี่ยใช้ในการอธิบายว่าในอนาคตอะแม้แต่คนต่างชาติต่างศาสนาเองอะก็จะมีโอกาสได้เข้ามารู้จักกับพระเยซูเหมือนกัน พระเยซูไม่ได้ถูกสงวนเอาไว้ให้กับกลุ่มคนชนชาติใดชนชาติหนึ่ง ทีนี้จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กทารกเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าโหราจารย์เนี่ยเขา เขาก็กำลังจะกลับไปบอกกษัตริย์เฮโรดเนาะนึกออกใช่ไหมคือเขามาเจอพระกุมารแล้วแล้วก็นึกขึ้นได้อ่านี่ไงเดี๋ยวเราต้องกลับไปบอกกษัตริย์เฮโรดหน่อยนะคะ แต่ในคืนนั้นนะที่ที่โหราจารย์นอนหลับทูตสวรรค์เนี่ยก็มาเข้าฝันนะโหราจารย์กลุ่มนี้แล้วก็บอกว่า ให้ท่านน่ะอย่ากลับไปที่กรุงเยรูซาเล็มก็คืออย่ากลับทางเดิมเนาะให้เปลี่ยนเส้นทางใหม่ไม่ต้องไปเจอกษัตริย์เฮโรดแล้วเพราะกษัตริย์เฮโรดเนี่ยอืมไม่ไม่ค่อยเลิศอะไรประมาณนั้นนะคะโหราจารย์ตื่นมาก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเมืองของตนเองโดยใช้เส้นทางอื่นทีนี้พอโหราจารย์ตื่นขึ้นก็โอ้ยตายละงั้นเอางี้ดีกว่าเราเราไม่ไปทางเดิมแล้วเราเราเรากลับบ้านเมืองเราโดยใช้เส้นทางอื่นนะคะโหราจารย์ก็เดินทางกลับบ้านเมืองไป ทูตสวรรค์ไม่ได้ทำงานแค่นั้น ไม่ได้เข้าฝันบอกโหราจารย์อย่างเดียว เขาเข้าฝันนักบุญยอแซฟด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าจงลุกขึ้นเนาะ พาพระกุมารและแม่พระเนี่ยหนีไปประเทศอียิปต์ เพราะกษัตริย์เฮโรดเนี่ยจะมาจัดการพระกุมารนะคะ จะมากำจัดพระกุมาร นักบุญยอแซฟตื่นมาตาลีตาเหลือก รีบพาพระกุมาร รีบพาแม่พระหนีไปอียิปต์นะคะ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฮโรดก็รอรอเมื่อไหร่โหราจารย์จะเอาเรื่องมาแจ้งข่าวกูสักทีนะ คือรออยู่นานมากแล้ว คืออยู่ไหน อยู่ไหน มากี่โมง ไม่มา รอยังไงยังไงก็ไม่มา จนเฮโรดมั่นใจว่ากูโดนหลอกแน่ๆนะคะ คือมั่นใจว่ายังไงโหราจารย์ก็คงไม่กลับมาบอกตัวเองแล้วแหละ ก็เลยโกรธมาก ในพระคัมภีร์ก็จะเขียนเอาไว้ว่าเฮโรดเนี่ยกริ้วมาก โกรธมากๆ แล้วก็ตอนเนี้ยไม่รู้เลย ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนที่มีดาวประจำตัวเกิดขึ้นอ่ะ คนที่มีดาวกษัตริย์เกิดขึ้นอ่ะ เป็นใครเว้ย ข้อมูลเดียวที่เฮโรดรู้ก็คือเด็กคนเนี้ยเกิดที่เมืองเบธเลเฮม ดังนั้นสิ่งที่เฮโรดทำนะคะ ก็คือการสั่งให้สังหารเด็กทุกคนที่เป็นผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าสองปีเนี่ยลงมาเว้ย เด็กผู้ชายทุกคนในเมืองเบธเลเฮมที่มีอายุน้อยกว่าสองขวบฆ่าทิ้งทั้งหมด และแน่นอนว่ารวมถึงเมืองข้างเคียงไกลๆด้วย ก็คือเขาจัดการเรียบนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าจำนวนที่แท้จริงของการสังหารเด็กชายในวันนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ บางที่ก็จะบันทึกเอาไว้ว่าแบบเป็นหมื่นคนเลย บางที่ก็บันทึกเอาไว้ว่าแบบหลักร้อย บางที่ก็บันทึกเอาไว้หลักสิบ หรือบางที่ก็หลักหน่วยอะไรเงี้ย ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วมันมันเยอะมากแค่ไหน แต่มีเด็กผู้ชายหลายคนจริงๆที่ต้องจากไปเนาะ เนื่องจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ ดังนั้นในศาสนาคริสต์เนี่ยเราจะถือว่าทารกเหล่านี้เนี่ยเป็นมรณะสักขีนะคะ ก็คือผู้ที่ตายเพราะความเชื่อเนาะ ตายเพื่อความเชื่อยืนหยัดปกป้องความเชื่ออะไรประมาณนั้น แล้วก็ถือว่าเป็นคริสตศาสนิกชนกลุ่มแรกนะคะ ที่ถูกเบียดเบียน ดังนั้นสำหรับชาวคริสต์เนี่ยเราจะมีการรำลึกถึงนะคะ ทารกผู้วิมลเหล่านี้เนาะในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ก็คือหลังจากวันคริสต์มาสประมาณแค่สามวันคือแบบวันคริสต์มาสต้นคริสต์มาสยังไม่ทันลงเลยอะนะคะ มีการระลึกถึงแล้ว เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเนาะในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับตอนที่พระเยซูเจ้าเกิด เป็นยังไงบ้างสำหรับ อี พี แรกที่กูเอามาเล่าเนาะ เพราะทำออกมาจริงๆแล้วมันไม่ได้ยาวอย่างที่กูคิดนะคะ มันน่าจะเป็น อี พี แบบตัดต่อมาน่าจะเหลือประมาณ สิบ นาทีนิดๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน กูคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่มีคนไม่ค่อยรู้นะคะ เพราะว่ามัน มันก็ มันก็ขัดกับธีมอะนึกออกใช่ไหม แบบวันคริสต์มาสมันเป็นวันที่แบบเต็มไปด้วยความสุข แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นด้วย แล้วกูก็เอามาเล่าไม่ได้ตั้งใจจะทำลายโมเมนต์ในวันคริสต์มาสแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าแค่อยากจะเอามาเล่าเป็นความรู้เนาะ เป็นการเล่าสู่กันฟัง เป็น feel เพิ่มความรู้นั่นแหละนะ ทำให้คนแบบว่ามีเกร็ดความรู้ มีแบบความรู้รอบตัวมากขึ้นเนาะ แล้วก็ อี พี เกี่ยวกับศาสนาเนี่ย กูมั่นใจว่าคนใน YouTube ที่ฟังคลิปยาวอ่ะ น่าจะพอเข้าใจอยู่แล้วว่า intention ของกูอ่ะ ไม่ใช่การแบบลบหลู่หรือว่าการพูดล้อเล่น หรือการทำให้เรื่องศาสนามันเป็นเรื่องที่แบบว่า ไม่น่าเคารพไม่น่านับถืออะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่ากูจะเล่าในแง่ของความรู้เนาะก็คือการเอาเรื่องราวที่กูไปอ่านมาเนาะมาตีแผ่มาเล่ามาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟัง ดังนั้นกูไม่ได้มีเจตนาที่จะใช้คลิปนี้ในการเผยแพร่ศาสนาเลยนะคะ มันเป็นคลิปที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้กับคนอื่นเท่านั้น คิดว่า อี พี เนี้ยน่าจะยังไม่ใช่ อี พี สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะมี อี พี อีก อี พี หนึ่งด้วยที่กูจะลงในวันที่ สามสิบเอ็ด เลย ก็คือเป็นแบบ อี พี เกี่ยวกับการ set goal ของปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะในในใน อี พี นั้นนะคะ ในศาสนาคริสต์เนี่ยเราจะชอบเทศกาลนี้มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยแบบความสุขความแฮปปี้อะไรประมาณนั้น ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สนุกสนานเนาะ แล้วก็ดีใจที่เราได้เจอกันนะคะ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียเนาะ ถึงแม้เราจะแบบไม่ได้เห็นหน้ากัน มึงเห็นหน้ากูฝ่ายเดียว กูไม่เห็นหน้ามึงเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราถือว่ามันเป็นการเจอกันที่ดี แล้วก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอดปีนี้ ปีนี้เป็นปีแรกที่กูมีโอกาสได้อวยพรคริสต์มาสให้กับคนจำนวนเยอะขนาดนี้ กูไม่รู้ว่าจะมีคนดูคลิปนี้ของกูกี่คนนะ แต่ว่ามึงเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดแล้ว ตั้งแต่กูเจอมา เพราะว่าเพื่อนกูไม่มีทางถึงพันคนแน่นอนอะคือคลิปนี้ยังไงคนก็ดูเกินพันอะแต่ว่าเพื่อนกูในชีวิตเนี่ยมีไม่ถึงพันคนนะคะ ดังนั้นก็เป็นครั้งแรกที่กูได้มีโอกาสอวยพรคนเยอะขนาดนี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาเนาะ แล้วก็ดูแลรักษาร่างกายให้ดี ดูแลรักษาจิตใจให้ดีนะคะ ช่องนี้ยังคงเป็นคอนเซปต์เดิมก็คือจะอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ เราเป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วก็ในวันที่อาจจะเจอเรื่องแย่ๆมา ในวันที่อาจจะเจอเรื่องที่ลำบาก ในวันที่อาจจะต้องเจอกับคนที่ไม่ดีอะไรเงี้ย เราหวังว่าการเปิดฟังคลิปนะคะในช่องของเราจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ช่วยฮีลบางอย่างในหัวใจของคุณได้ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ให้โอกาสกูได้เป็นคนคนนั้นสำหรับมึงนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ อย่าลืมมาดูด้วยวันที่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวกูจะแบบ set goal ของปี สองพันยี่สิบหก อะไรอย่างนี้แหละ เราลองมาแบบ set goal ด้วยกันว่าปีถัดไปนะคะ เราจะทำอะไรให้สนุกขึ้นบ้าง spoil ให้ฟังคร่าวๆว่าปีหน้าน่าจะลงคอนเทนต์เยอะขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อใน อี พี หน้า อี พี นี้พอแล้ว บาย